หลังจากที่เราได้เรียนรู้มาแล้วนะคะว่า components of physical fitness และ components of skill related fitness มีอะไรบ้างนะคะ ทั้งหมด สิบเอ็ด หัวข้อด้วยกันนะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้มาเราสามารถที่จะนำไปใช้ในการพัฒนาศักยภาพทางกีฬาได้อย่างไรนะคะ หัวข้อนี้จะอธิบายนะคะในสิ่งที่เรียกว่า why fitness components are important for sporting success ทำไม fitness components นะคะถึงมี important คือมีความสำคัญสำหรับ sporting success ก็คือความสำเร็จในด้านกีฬานะคะ เราลองมาดูในรูปภาพกันก่อนดีกว่านะคะ รูปนี้นะคะนักฟุตบอล สิ่งที่นักฟุตบอลจำเป็นที่จะต้องมีนะคะ ยกตัวอย่างเช่น agility ความเร็วใช่ไหมคะ เออไม่ใช่ความเร็วพูดผิดความคล่องตัวใช่ไหมคะ coordination แน่นอนต้องมี coordination ตากับเท้าใช่ไหมคะ aerobic endurance แน่นอน เพราะว่าต้องวิ่งในสนามนานถึง เก้าสิบ นาทีนะคะ ถ้าเราเหนื่อยหอบเร็วเราก็จะไม่สามารถวิ่งได้นาน ถูกไหมคะ body composition เช่นกันก็คือนักฟุตบอลเนี่ยจะต้องดูแลสุขภาพร่างกายไม่ให้อ้วนจนเกินไป หรือไม่ให้ผอมจนเกินไปเป็นต้นนะคะ นี่คือสิ่งที่นักฟุตบอลจำเป็นต้องใช้ ในขณะเดียวกันถ้าเราเป็นนักบาสเกตบอลนะคะ นักบาสเกตบอลอาจจะมี agility เหมือนกันกับนักฟุตบอลถูกไหมคะ coordination อ่ะแต่ทีนี้ coordination ของนักบาสเกตบอลจะไม่ได้ใช้เท้าจะเปลี่ยนเป็นมือแทนใช่ไหมคะนะถัดไปต้องมี aerobic endurance จะเล่นได้ในสนามได้นานใช่ไหมคะ และที่สำคัญต้องมี muscular strength ก็คือต้องมีความแข็งแกร่งที่กล้ามเนื้อโดยเฉพาะขาในจังหวะที่ต้องกระโดดขึ้นไปชูตลูกถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะแตกต่างกันแล้วใช่ไหมคะ เราทราบความแตกต่างเราจะสามารถพัฒนาศักยภาพของผู้เล่นกีฬาแต่ละประเภทที่แตกต่างกันได้อะลองมาดูข้างล่างบ้างนะคะ ถ้าอย่างเป็นกอล์ฟบ้างล่ะ สิ่งที่กอล์ฟต้องการคือ coordination แน่นอน ก็คือจะต้องตาประสานกันกับมือถูกไหมคะ เพื่อที่จะตีลูกกอล์ฟ muscular strength แน่นอนต้องมีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแข็งแกร่งตรงกล้ามเนื้อหัวไหล่ช่วงนี้นะคะ เอวหัวไหล่นะคะ ถัดไป balance แน่นอนนะคะ จะต้องมีการทรงตัวที่ดี และต้องมี power นะคะ ต้องมีความมีแรงการออกแรงในขณะที่เคลื่อนไหวที่รวดเร็วด้วยนะคะ สุดท้ายรูปนี้นะคะ นี่คือนักยิมนาสติกนั่นเอง สิ่งที่นักยิมนาสติกต้องการก็คือ agility นะคะ ความคล่องตัวแน่นอน muscular strength นะคะ มีความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อแน่นอน เพราะว่าต้องค้างท่าแบบนี้ใช่ไหมคะ ต้องทำท่าที่จะต้องมีการค้างอยู่เกร็งกล้ามเนื้อในระยะเวลานาน มีการทรงตัวประมาณนี้ใช่ไหมคะ body composition อ่าแน่นอน เพราะว่าคนเล่นยิมนาสติกเนี่ยจะมีไขมันมากก็ไม่ดีใช่ไหมคะ และสุดท้ายแน่นอนต้องมี flexibility นะคะ ข้อต่อต้องดีนะคะ สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างลื่นไหลนั่นเองนะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่เราเห็นได้ชัดเลยว่าถ้าเราเข้าใจ physical of ไม่ใช่ physical of ถ้าเราเข้าใจ components of fitness นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง physical เอยหรือว่าทาง skill related เอยเนี่ยนะ เราก็จะสามารถที่จะมาแยกแยะประเภทในการที่จะฝึกซ้อมได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ครูอยากให้ทุกคนมาดูความหมายเป็นภาษาอังกฤษกันนิดนึงตรงนี้นะคะว่าเขาอธิบายว่าอย่างไรนะ เขาบอกว่า to meet the demands of sports and reach optimal levels of performance, a sports performer needs to train specific components of fitness. These will vary from sport to sport and position to position นะคะโอเค มาดูคำศัพท์กันนะคะ ออกเสียงตามครูเหมือนเดิมเลยนะคะคำแรกค่ะ meet the demand meet the demand นะคะ แปลว่าให้ตรงกับความต้องการคำว่า demand เนี่ยหมายถึงความต้องการ meet ก็คือพบปะ หรือในที่นี้ก็คือตรงตรงกันเจอกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ ต่อไป optimal level optimal level นะคะคำว่า level ก็คือเวลนั่นเองไอ้ที่เราชอบเรียกกันนะนะ level นั่นเองระดับนั่นเองนะคะ optimal คือสูงสุดนั่นเองนะคะ ระดับสูงที่สุดนะคะ ต่อไปค่ะ specific specific นะคะ แปลว่าเฉพาะเจาะจงเนาะ ต่อไปค่ะ vary vary แปลว่าทำให้แตกต่างหรือหลากหลายนั่นเองนะคะ ไม่ใช่ very นะ คนละคำกันนะ ไม่เหมือนกันนะ vary อันนี้แปลว่าหลากหลาย ไม่เหมือนกับคำว่า very ที่สะกดด้วยตัว e อันนี้แปลว่ามากนะคะ คนละคำกัน สุดท้ายค่ะ position position นะคะ แปลว่าตำแหน่งนั่นเองนะคะ โอเค เรามาดูกันว่าเมื่อเอาความหมายเนี้ยมาแปลจะแปลว่าอะไรนะคะ ก็คือ to meet the demands of sports ก็คือเพื่อที่จะให้ตรงกับความต้องการของกีฬานะคะ แต่ละประเภท แล้วก็ reach optimal levels of performance ก็คือเพื่อไปให้ถึงระดับสูงสุดในการเล่นนะคะ Sport performer ก็คือนักกีฬาเนี่ย needs to train จะต้องมีการฝึกซ้อมนะคะ specific components of fitness คำว่า specific เดี๋ยวเราจะได้เจอบ่อยๆเลย ก็คือโดยเฉพาะเจาะจงนะคะ ต้องฝึกโดยเฉพาะในแต่ละประเภทที่แตกต่างกัน ถูกไหมคะ These will vary from sport to sport นี่จะแตกต่างกันจากกีฬาประเภทหนึ่งสู่กีฬาอีกประเภทหนึ่งก็คือไม่เหมือนกันเลย กีฬาแต่ละอันก็ฝึกซ้อมไม่เหมือนกัน และที่สำคัญ position to position ก็คือตำแหน่งแต่ละตำแหน่งก็ไม่เหมือนกัน เช่นถ้าเกิดเป็นนักฟุตบอลเนี่ยเห็นได้ชัดเลย goalkeeper ก็จะแยกไปซ้อมใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราเป็นผู้เล่นในสนามก็อาจจะมีการซ้อมที่คล้ายคลึงกัน แต่ก็จะแตกต่างกันในแต่ละตำแหน่งเช่นเดียวกันอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือความสำคัญของ fitness components ที่จำเป็นต่อการพัฒนาศักยภาพทางกีฬานั่นเองค่ะ